พริกแล้วก็เป็นสีสวยค่ะ
เซลคือสิอยาก
โอ้แม่พ่อทิน นี่ค่ะ แล้วเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่พริกป่น รสชาติจังซี่เลยจ้ะ
มีแป้งมีหยังสีเอ้ยบ่พอง่าย
ไผสิบ่จักมันพ่อมึงก็เบิ่งจักของกูตัว
เพราะว่าแต่เหนียวซ้ำ น้ำมันเป็นจังได๋
พ่อมึงแล้วเบิ่งจัก
ของยามเช้ามันอันนั้น
คำบามันนั่นมันมีแป้งนั่นเอามาพี่เฮ้ย
ยามไหนก็ซ้ำมันบ่มีแป้งหลายมันพอเป็น
มันหักมึงหาบ่มึงหักตอนหนากว่าหมู่นั่นหักหลังเปาะนั่น
นี่ยังเหนียวตุยๆอยู่มันเป็นจังได
เอามาทั้งขยะเฮ้ย
นี่ซื่อๆอยู่ มันพอง่ายดอกเสื้อกูนี่มันละลายเบิดแล้ว
มันเอาทิม
ยังอยู่ที่เสียดาย
มันบ่บอกเฮา
โค้งคักๆนี่ฮะ
ค่ะ
ลุงค้นบ่นี่ค้นบ่นี่
อันนี้เห็นไหมเฮ้ยอะ
มีคนก็เยอะ
มันพูด
ค้นด้วยอีหยังนี่บ่ติ
มันพูด
คน
ไปกันย้ำบักหุ่งแล้ว เพราะว่าเมนูนั้นให้
ตำหัวตะไคร้ใส่
ยกหน้าที่ให้ยายก่อเราอยากเฮ็ด
หอมเบิดแล้วบอกหัวตะไคร้เตี้ยไม่แม่อีแน่
เรามีสูตรเราอยู่ สูตรสมุนไพร
บ่มีแล้วคือเอาคือจะผัดหอยนี่
ยุ่งหลังเดี๋ยวนี้
เออเฮาบ่ไปหาหอยบ่
มันเบิดแล้วบ่ตุน
ไม่ไข่มา
อย่างเก่ง เก่งเอง
ตำมุน พริกไทย
พริกไทยกระเทียม
ว่าหน้าที่ตำบ่ต้องบอกเขาสิบอกเองเขา
พริกไทยนะครับ
ตำมันมุนซะก่อน
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องมาเชียว
อยู่ในเด้อ
ตำตัวมุนซะก่อน จะแสบเนาะหิวข้าว
เสียบอยู่แนว
เขาจะหิวอะไร
เที่ยงแล้วไป
ใส่เลยแล้ว น่ะ
ก็ตามโลละเท่าไหร่ก็ไม่ก่อ
หอยมันบ่จักแล้วเขาขายเป็นมัดแต่มันมีอยู่ไสสำเนาะก็เห็น
เอาแม่มาแต่ไส
ก็มาแต่เพิ่นเบือ
ว่าแต่ทั้งบนบึก สมัยก็ตามเป็นเขาขายเป็นโตเป็นโตไปซั่นเด้
โลละเท่าไหร่
เอามาขายตัวละ4-50พุ่นแหล้ว เขาเอามาลาบนะ
โลละ40
40-50 บาทแต่มันเป็น เอาไว้ใส่ได้เฮ้ยมันไตนี้
ทางแบบคนนี้ก็ถือว่าทำบุญ
ปล่อยลงสานะให้มันขยาย
มันบ่อยู่เด้อ มันบ่อยู่
มันอยู่น้ำหนามอยู่บ่
สู่ภูเขาสิ
มันอยู่น้ำหินน้ำภู
มันบ่อยู่น้ำหนามบ่
บ่
อยากน้ำเขาไปจับเนาะ ต้องจริง
เดี๋ยวได้หลายว่าจะว่า90 บาท
ได้หลายอยู่
เนาะเฮ้ยพอซื้อเนาะ
อืม ก่อน
มันให้เลือกเอามา
นะ
แบบนี้3 โล
มาให้เอามาจะสิเอา
มันมีข้างในดำๆน้ำผักขี้ริ้วผ่านมา
มันหยาบป่ะ
โอ้ ลาบสุกก็แซ่บเลย
ตัวเพิ่นยาวดีเนาะ
มันเป็นเนี่ยอันนี้ฟางลาบสุกก็แซ่บนี่ ล้วนลาบสุก
มันก็ซ้ำเนื้อติดมันนั่นน่ะเนาะ ต้มขมต้มแซ่บเนาะ สูตรเนื้อหมักยายปอเนาะ
อันเนื้อ 90 บาทยังสิได้เฮ็ดอีกเมนูหนึ่งอยู่ได้ออมนี่
เราสิหมักใส่ แม่นได้ฮอดอ่อมพู้นเดะนี่เนาะอ่อมเนื้อเศษพู้นเดะนี่เนาะ
ได้หลายเติบตัวล่ะ อยู่ไสล่ะอันนั้นข่อย อ้าว อ้าวนี่ใส่ เครื่องเฮาตำมาหั่นล่ะ
ไรทั้งนั้นเลยเนาะ
หอม
คันเอาไปตากก็สิแซ่บคือกันเดะเนาะเฮ็ดแดดเดียวนะ
แซ่บแล้ว ห่วย เทื่อหนึ่งเขาว่าข่อยใส่สองเทื่อชูรสข่อยหลงหรือแม่นความเขาบ่จัก
ลงหรือย้านมันบ่นัวแหล้ว
เอ้อทำท่าลืม พี่น้องทางฝั่งน่ะได้มาเฮ็ดให้ข่อยกินข่อยก็จำเอามาเฮ็ดแนว
ฟังล่ะ
พี่น้องฝั่งลาวฝั่ง
เออฟังทั้งพี่น้องเขานี่
ตรงข้ามเราเนี่ย
เขาจะเป็นมักใจ
โอ้แซ่บหลายยังบ่ ใส่ตะอันนี้ก็
จักไปเถียงเราสามสี่คน
บ่
ทุกคนนี่จ้ะ บ่เสื้อสีดำ ทุกเคยมา
ก็สิเฮ็ดบ่เป็นบ่แพงแหล้วมันสิรุ่มสิริมให้มันเหยียดออกนั่นล่ะเข้ามาก็ผิดพลาดโลด เพิ่น
ลูกมือว่า
มันก็จั่งสิสุกตัว
เป็นลูกมือแม่ขอว่าถือแต่ห่าง
ตีพร้อมแล้วตีข้อมือ แพงมาหยังคงเฮาบ่ได้เฮ็ดมาหลายมื้อ มาไปไกลไปไกลเลยข้อยสิเฮ็ดให้เจ้า
โอ้แซ่บๆพี่น้องเลย
ไป หอมหลายเดียวนี่บ่แพงเด้อวิธีเฮ็ด
จักหน่อยมันสิได้กินจุแล้วบาดนี้
แม่ครูจะบอก
จุดิบเลยอดบ่ไหว
ครูจะเรียนน่ะว่าเบิ่งเด้อเฟซว่าซั่น ไปเฮ็ดแล้วก็ ทางนั้นก็ปั้นข้าวงุมนำก็เฮ็ดทางนี้ว่าซั่น
เราเพิ่นย่างเพิ่นก็ย่าง
เสียบยาวๆมันบ่เหยียด มันไปตุ่มกันเข้าจนเฮ็ดจั่งใด
อ้าวก็บ่ทันได้ไล่เขาก็สิไล่
หมอนี่ขายลูกชิ้นบ่ได้เหี่ยวเบิดอะพุ่น
ได้
อย่า เฮ็ดจั่งสิเหยียดออกนี่มันเหี่ยเบิดอะนั่น ขายลูกชิ้นรูปแต่มื้อเสียบนี่
คืออย่างนั้น
นี่ เขายาวเขาก็เฮ็ดไปนำความยาวไผสิยาวแล้วเฮ็ดปานปิ้งไข่มดแดง มันมีอะไรจักงามนั่น
<laughs>
บ่ต้องหัวดอกแต่ว่าข้อยบ่งามมันคือจะ ตายคาเขียง
ตายคาเคียงเลยบ่
ง่ายที่แข็งสนอกเด้อ
ทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่ได้เบิด
ย่างมันกินเบิ่งโตลมหนาวคุยดาว มันเข้าได้คุย
เอาเนื้อไก่เข้าซอยแล้วนะมาหมักอีก ทั้งเนื้อไก่ก็สิแซ่บคือกัน ไก่หมูเนื้อได้หมดเลย นี่ไข่อยู่เนาะมันบ่ลมแรง
หอมหัวตะไคร้นะนี่ ใส่พริกไทย เห็นน้ำหนองแน่หนองมีหมู่หนองว่า
โอ้บาร์บีคิว
บาร์บีคิวอีสาน
เนื้องัว
บาร์บีคิวสูตรอีสานบาร์บีคิวงัว บ่
กูจะลองเฮ็ดได้นี่
เมนูแม่ขอมีแต่เมนูอั่นลองเฮ็ดลองทำเครื่อง
หอมเครื่องเทศ
เทศเพิ่นตำใส่
มันเทศที่คู่บาได้
เออ
ยังจะปวดแขวสมบอก คือข้าง
เราสิกินบ่ได้เมนูนี้ปานใด คิดว่า
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เราหิว พ่อใหญ่ถินหิวข้าว เราห่างท้องแต่เช้าป่ะพี่น้อง
พี่น้องบ้านโอ้
พริกแล้วก็เป็นสีสวยค่ะ
โตเซลคือสิอยากเลย
เอาหมักหวานไฟนั่นนะแห่งสีงามเนาะ
เออ
ไฟแห่งสีเหลืองตัวนี้
สูตรสมุนไพรเอาใส่สูตรสมุนเลย
ก็สมุนไพรโอ้จะใส่บานไฟมันสิเป็น
เขา
คนป่วยไม่ต้องกิน
ตายก็ได้อยู่
ไปตำหมูหุ้งเนาะ
เอ้ยบาดนี้
ตำบักหุ่งสูตรใหม่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิตำสู่เบิ่งจ้ะ ใส่พริกป่น
มันมีอะไรให้เจอนี่
ทิ่มโลดให้ไก่
บ้าสิลวก
อุ้ย เน่าพอแห้ง ตำบักหุ่งพริกป่นนะคะ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอา <laughs> ให้ผู้ชมตัดสินว่า อันนี้บักถั่ว ฝักยาวมันเป็นสีม่วงค่ะ เมืองลางหรือเมืองเถิง
พอจะแม่เราก็กินตำใส่ใบมะขามนี่ละ
จ้ะ มื้ออื่นพุ่นละจ้ะจังสิได้ไป
ที่เราที่โต๊ะเลย
มื้อนี้เราก็กินตามเรามีก่อน
ก็ถอยไปนอนเอารถเข้าบ้าน
กระดูกยังเนาะ โอ้บักนาวน้ำดีคักพุ่น
พี่น้องน่ะ
สูตรใหม่ของข่อยเอง
มัน
เอาทำไม
พักมันก็นี่ก็เลย
พอถินเป็นไรสีสัน
พอแจ้งจานน่ะจะก็แจ้งแล้วป่ะ จานจนจะตั้ง
ใส่ตัวนี้ละ สุดยอดสุดยอด นี่ค่ะ แล้วเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่พริกป่น รสชาติจังสี่เลยจ้ะ สุดๆเลยป้าเฮาเอาไปกินกับปิ้งเนื้อเนาะ นัวหลายมาก่อน
เขาเนี่ย
ตำบักหุ่งแล้วแล้ว
มาแม่จี
บักหุ่งปิ้งเนื้ออ่ะ
ตีมาแม่
ตีมาเด้อตี
ตี มึงมากินบ่
มาเด้อ
มาถึงเสา
ผมห้องกับอย่างซีนเลย
ปลาเดี๋ยวเข้าไปนี้
มามามา
โอ้แสบหลายปะ
นั่งนี่เพิ่งสินั่งนี่เนาะ
มันก็มันหมดเรื่องกันหน่วยก็ป่ะ
ฮะ
ง่ายที่จำอย่างที่หลายบ่หอยจำหูมันแสบ กาปลูกเองมัน
อันนี้ซื้อเพิ่นมา ซื้อเพิ่นปลูกอยู่ปั๊มน้ำมันน่ะ
ต้นบ่ได้เอามาเนาะเอาไปออม ก็ปลูกเองในบ้านบ่
ผักชีบ่
เขาก็ประกาศตีนหมีเขาว่า
ตัวนั้นก็อ้อมได้บ่
อืม
แซ่บเด้ กินมีนะ
อืม อืมแซ่บแซ่บ ใครจะเอาไปต้มมันกินเนาะ เขาอย่างแบบแซ่บอีกอย่างเลย เขาก็เอามาให้กินเนี่ย
อืม
ให้ขอยามไปการงานเราไปขอว่ามาต้มให้หมาก่อนเนาะ
หมาอยู่เนี่ย มันจ่อยอะไร อืม
เออขอเอาไปต้มให้หมาก่อน น้องหอนมันหมาสองขาบัดนี้
คนเด้
มันใจอะสองคนมันวนหลาย
มันป่า
เขาตำกินก็ยังให้ใส่ประกอบ
อืมแซ่บหลาย
เชลโลมันแซ่บบ่
เอาไปก่อนเนาะติดปากติดปาก
เห็นแกหน่อยจังเศร้า
มันสุกหรือบ่เฮ้ยหั่น
บ่
ไอ้มันบา
เบิ่งสิ
สุก
สุกจังได๋เบิ่งนี่
สุกแล้วล่ะ
มา
ลูกเอาเถอะ
เอา
แล้วก็เอา
เอาเนี่ยไปเนาะ
เอาสอง
ป้อนน้องได้คือเอาสองคุณกินจังไดผู้ละใหม่คุณบอก
คนละใหม่แล้ว
ให้น้องถือใหม่นำเด้อ
อ๋อสมัยที่ซื้อ
ไม่ได้เอาใหม่ให้น้องเลย
แซ่บเลยเนาะตำบักหุ่งก็แซ่บ ปิ้งเนื้อก็แซ่บ
ไอ้มาหยัง มันไรละจักบาทล่ะ สองไรวะ อืม ว่ะ
เตะทีเดียว
อ่ะคือแสบเนาะ
เอาที่นึงเขาซื้อที่นึงเดี๋ยว
เอาไปหั่น
เอาเลย
น้ำเนื้อร้อนก็เอา
แต่ว่ามันมาตอนแรกมันแห้งมันก็จะต้นขาดมันเอาตัวใหม่จังซี่นะ แนวอื่นเฮ็ดก็สิเฮ็ดหม่องอยู่หม่องก็เฮ็ดบ้านตากอากาศว่าซั่น
แซ่บ
ที่ใส่เครื่อง
เบิดซุแนว
กูยังบ่อยากกินของขัน
มันใครอยู่ดอกปลาแดกสุกมาก่อน
ก็ได้กินอยู่คือกัน
ล้วนกันแผล
หลาย
ได้ค่ะ ค้านออกหมดแล้วบัดนี้มันอิ่ม